สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Nat in Aus วันนี้นะคะแนททำขนมปังซาวโดอีกแล้วค่ะเลี้ยง starter จนได้ขึ้นมากกว่า 1 เท่าตัวนะคะจากระดับนี้นะคะโตขึ้นมาน่าจะ double เลยนะ 2 เท่า เดี๋ยวเราจะใช้ starter ของเราที่แข็งแรงเนี่ยนะคะทำขนมปังเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว นะคะ เริ่มกันเลยนะเดี๋ยวส่วนเรื่องสูตรเนี่ยนะคะจะ เขียนไว้ให้ใน รายละเอียดด้านล่างนะคะ description เราใช้ starter 150 กรัมนะคะ เหลือ starter ไว้ก้นถ้วยนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเอาไว้เป็นหัวเชื้อนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะต้อง ให้อาหารแล้วก็เลี้ยงเขาต่อเพื่อจะได้มี starter ไว้ใช้ในครั้งต่อไป ถ้วยที่เลี้ยงโหลขวดโหลที่เราเลี้ยง starter นี่เราก็ไม่ต้องล้างนะคะเดี๋ยวเราผสมตรงนี้กันก่อน จนกระทั่งได้เป็นโดแฉะๆนะคะในวันนี้จะยังไม่ใส่เกลือนะคะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ แป้งดูดน้ำก่อน autolyse ก่อน 30 นาทีนะคะเราถึงจะเดี๋ยวแนทจะค่อยใส่เกลือเข้าไปทีหลัง เพราะว่าบางทฤษฎีเขาก็บอกว่าเกลือเนี่ยจะไปฆ่ายีสต์นะฆ่า starter นะคะแต่ว่าคิดว่าไม่ได้สลักสำคัญเลยเท่าไหร่นะเพราะที่ผ่านๆมาก็เทลงไปใน1ครั้งเลยนะคะคนจนเริ่มเข้ากันดีแล้วก็ ใช้ scraper ขูด แล้วก็ผสมด้วย scraper เนี่ยค่ะ วันนี้แนทใช้น้ำแป้ง 500 กรัมต่อน้ำ 330 กรัมนะคะจากเดิมที่เคยใช้น้ำ 350 กรัมวันนี้ลองลดลง 20 กรัมนะคะจะเป็นโดที่แฉะน้อยกว่าเดิมเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนๆที่เพิ่งหัดทำถ้าเจอโดแฉะๆแล้วเดี๋ยวจะทำงานยากเราใช้น้ำน้อยลงเนี่ยโดเคยังแฉะอยู่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดทำเนี่ยเขาจะทำงานได้ง่ายขึ้นพอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราพักทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ เราถึงจะเริ่มทำ stretch and fold รอบแรกนะคะ ก็จะได้เป็นโดแฉะๆประมาณนี้นะคะ โอเคมาดูหลังจากที่ เราใช้ starter เป็นเกือบหมดนะคะไม่หมดแต่เกือบหมดทีนี้เราต้องมาให้อาหารเขาละ จะเห็นว่าแนทเหลือ starter ไม่มากนะคะแค่นี้ก็เพียงพอนะคะเริ่มจากเราใส่น้ำก่อน แล้วก็คนให้ starter เก่าเนี่ยละลายนะคะ พอ starter ละลายแล้วก็ใส่แป้งนะ คนอย่างแรงเลยนะคะ จนกระทั่งได้เป็นเนื้อโดแน่นๆนะคะ ประมาณนี้นะ ตักมาแล้วไม่ไหลโจ๊กเนี่ยประมาณนี้ใช้ได้นะคะ กวาดรอบๆถ้วยนะคะ กวาดรอบๆถ้วยให้เกลี้ยงนะคะ เราจะได้วางระดับหนังยางให้ตรงกับระดับของ starter ที่เราเลี้ยงนะคะ ใครยังไม่ทำขนมปังเลยนะคะ ทิ้งไว้สัก 30 นาทีแล้วก็ค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ให้เขาได้มีโอกาสออกกำลังกายด้านนอกนิดนึงนะคะ ครบ 30 นาทีแล้วเราจะเริ่มทำ stretch and fold ครั้งแรกนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่เกลือ เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆทยอยใส่เกลือลงไปนะคะ โอเค ครั้งแรกเราจะทำ stretch and fold นานหน่อยนะคะ อาจจะถึง 5 นาทีเลยนะคะ ในครั้งแรกที่เราทำ stretch and fold เนี่ยนะคะ เราจะไม่ดึงเขาสูงมากนะคะ เนื่องจากว่ากลูเตนเขายังไม่แข็งแรง เส้นใยกลูเตนเขายังไม่แข็งแรงดีนะคะ ถ้าเราดึงมากเกินไปเนี่ยกลูเตนจะขาดนะคะ เพราะนั้นก็คือแค่ยกขึ้นมาแล้วก็ พลิกไปพลิกมาแค่นั้นเองคล้ายๆกลไกการทำงานของเครื่องนวดนะคะ ในการทำ stretch and fold ของแนทเนี่ยนะคะ แนทจะไม่ลงไปทั้งมือนะคะ จะใช้แค่นิ้วทั้ง 5 นิ้วแค่นั้นเองนะคะ จะไม่ได้เลอะตรงนี้ทั้งหมด คนที่บ้านชอบ olive อะ <laughs> ต้องใส่ olive ลงไปด้วย เพิ่มรสชาติ ทำให้เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ จาก olive ได้รสชาติมากขึ้น เสร็จแล้วเราก็ใช้ dough scraper เนี่ยนะคะ ขูดเอา dough ที่ติดอยู่ตามมือออกนะคะ รวมทั้งขูด dough ที่อยู่รอบๆอ่างนะคะ จากนั้นก็คลุมฟิล์มนะคะคลุมพลาสติกแล้วก็เอา dough พักในที่อุ่นๆนะคะ อีก 40 นาที ครบ 40 นาทีแล้วเราจะทำ stretch and fold ครั้งที่ 2 นะคะ ตรงนี้จะดึงยืดแค่ 4 ครั้งในเซตนี้ เทคนิคนะคะ เตรียมน้ำ1ถ้วยนะคะ มือเปียกน้ำ แป้งโดจะไม่ติดมือนะคะ มือจุ่มน้ำนิดหน่อยสะบัดน้ำออกนะคะ เดี๋ยวน้ำเยอะเกินไป โอเค ดึงนะคะ หมุนอ่างผสม 1/4 รอบ ดึง ยืดนะคะ ดึงยืดครั้งที่ 3โอเคครั้งที่ 4 ดึงยืดนะคะ เสร็จแล้วก็กวาดโดให้เป็นก้อนเป็นลูกบอลนะคะ หอมจัง หอมโอลิฟอ่ะเสร็จแล้วเราก็ เหมือนเดิม คลุมด้วยหมวก นะคะ หรือใครมีฝาปิดฝาหม้อใช้ฝาหม้อก็ได้นะ เข้า ไว้ในที่อุ่นๆอีก 40 นาทีค่ะ เดี๋ยวเจอกันรอบที่ 3 Stretch and Fold รอบที่ 3 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ มือจุ่มน้ำนะเพื่อไม่ให้โดติดนะคะอันนี้โดก็เริ่มที่จะ สูงขึ้นมาแล้วนะคะดึงแล้วก็ยืดนะคะ หมุนอ่าง 90 องศา ดึงแล้วยืดนะคะหมุนอ่าง 90 องศา ดึงแล้วยืด หมุนอีก 90 องศาสุดท้าย ดึงแล้วยืดอึ๊บโอเค อันนี้ยืดได้น้อยเนื่องจากว่า ลดปริมาณ น้ำในส่วนผสมดู ถ้าเรามือแตะน้ำเนี่ย แป้งจะโดจะไม่ติดมือนะคะ แต่ตอนที่เราทำ stretch and fold รอบแรกนี่อย่าทำนะคะ เพราะว่าเรานวดหลายหลายรอบเรานวดนานมาก ถ้าเราจุ่มน้ำทุกครั้งเนี่ยโดเราจะแฉะเกินไป ใน stretch and fold รอบแรกก็ยอมให้โดติดมือแล้วก็ขูดแป้งออกจากมือเอา เหมือนเดิมนะคะ คลุมหมวกไว้แล้วก็เอาโดเข้าพักอีก 40 นาทีนะคะ โอเคค่ะ มาทำ stretch and fold รอบที่ 4 รอบสุดท้ายกันนะคะ ตอนนี้โดก็ ผ่านการหมักแล้วก็ขึ้นฟูขึ้นกว่าเดิมนะคะ โอเค เหมือนเดิมมือชุบน้ำตัวจะได้ไม่ติดมือนะคะ แค่นี้พอ Stretch and fold ครบ 4 เซตแล้วนะคะ เราจะคลุมเขาไว้นะคะ ทิ้งไว้นะคะทำการหมักในขั้นตอน bulk fermentation หรือว่าแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คือหมักจนกระทั่งโดเนี่ย เพิ่มขนาดโตขึ้นอย่างมากนะคะ ตรงนี้จะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับปริมาณ starter ที่ใช้นะคะ ใช้ starter มากก็ bulk fermentation ก็เกิดไว สูตรที่ใช้ starter น้อยอาจจะใช้เวลาในการทำ bulk fermentation นานกว่า เพราะฉะนั้นก็ แนะนำว่า 2 ชั่วโมงแล้วมาเช็คดูก่อนนะ เพราะว่าถ้าหมักนานเกินไปก็จะมีผลเสียนะคะ เดี๋ยวพอเขาทำ bulk fermentation เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการขึ้นรูปโดกันค่ะ starter ที่แนทใช้ในวันนี้นะคะ ค่อนข้างจะ active มากนะคะ เนื่องจากว่าตอนที่เอามาใช้เนี่ยเขาโตขึ้นประมาณ 2 เท่าตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็การ ferment หรือการหมักนี่ก็จะเกิดขึ้นเร็วมากนี่ผ่านไปแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการขึ้นรูปโดนะคะในตะกร้าเบเนตองนะคะ อันนี้ฉีดสเปรย์น้ำให้ทั่วแล้วก็โรยแป้งข้าวเจ้าโรยแป้งข้าวเจ้าเพื่อจะได้โดจะไม่เกาะติดกับตะกร้านะคะหรือถ้าใครไม่มีตะกร้าเบเนตองก็หาชามอ่างที่ขนาดแล้วก็รูปร่างใกล้เคียงก็ได้ค่ะปูด้วยผ้าที่โรยแป้งนะคะบนเคาน์เตอร์ที่เราจะคว่ำโดลงมาเนี่ยนะคะก็โรยแป้งบางๆนะคะ โดของเราก็โตขึ้นมาได้2เท่าแล้วนะคะแล้วก็มีฟองอากาศ อยู่ข้างในนะเกิดฟองเล็กฟองใหญ่นะคะยกตัวเป็นรูปโดมขึ้นมาผิวหน้ามีฟองอากาศนิดหน่อยนี่คือใช้ได้อาจจะคว่ำละ โรยแป้งที่มือนิดหน่อยนะคะทีนี้เราก็จะ proof dough โดย ยืดเขาออกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ ทำเหมือนเราห่อจดหมายเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วขั้นตอนนี้ก็จะไม่ซีเรียสอะไรมากเท่าไหร่นะคะทำยังไงก็ได้นะ ห่อเหมือนเราห่อซองเหมือนเราพับซองจดหมายนะคะ ม้วนม้วนม้วน พลิกขึ้นมานะคะเอาตะเข็บไว้ด้านล่าง โรยแป้งที่มือนิดหน่อยทีนี้เราจะ เรียกว่ายังไงดีล่ะ ม้วนเขานะคะวนเขาเป็นวงกลมแล้วก็ลากเข้ามาด้วยอันนี้เป็นการทำให้ ผิวโดตึงนะคะฟอร์มเป็น skin ขึ้นมา จากนั้นเราก็จะใช้ scraper นะคะ กวาดขึ้นมาแล้วก็คว่ำเขาลงในตะกร้า นะคะเอาตะเข็บไว้ด้านบนนะฮะ โอเคเก็บตะเข็บเก็บฟองอากาศ ในขั้นตอนนี้เราสามารถที่จะ ดึงตะเข็บให้ตึงได้อีกรอบหนึ่งนะ จากวันนี้ไม่มีผู้ช่วยคุณโคไม่อยู่นะคะทำคนเดียวก็ไม่งั้นจะมีคนมาช่วยถ่ายด้านบนให้ โอเคเสร็จแล้วเรา แป้งที่เหลือนี่ นัดจะแป้งที่เหลือนี่นัดจะ กวาดแล้วก็โรยด้านบนนะคะ ไม่มีอะไรค่ะเพื่อจะได้ ไม่ต้องทิ้งเสียของเขาก็จะ ferment ต่อเข้ามาอีกนิดหน่อย ก้อนนี้น่าจะออกมาสวยเลยล่ะโอเคแล้วก็คลุมผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ข้างนอกนะคะ ถ้า starter active ดีมากอย่างวันนี้ทิ้งไว้ในที่อุ่นๆสัก 15 นาทีก็พอ แต่ถ้า starter ไม่ค่อย active ก็อาจจะต้องทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้แล้วแต่ สภาพแวดล้อมในการอบในวันนั้น น่าจะทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที เสร็จแล้วก็จะเข้าตู้เย็น พรุ่งนี้ผ่านไป 24 ชั่วโมง พรุ่งนี้เราถึงจะอบกัน โอเคนะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ครบ 24 ชั่วโมงนะคะ เราก็เปิดเตาอบเอาโดออกมาจากตู้เย็นนะคะ กดดูที่ผิวโดมีรอยบุ๋มใช้ได้นะคะ นั้นก็เอาหม้อดัชโอเว่นออกจากเตาอบนะคะ เตรียมไว้คว่ำโดลงบนกระดาษรองอบนะคะ แล้วเราจะสกอร์โดนะคะ ใช้เลมหรือใบมีดเนี่ยกรีดกว้างเฉียงเฉียงนะคะ กรีดลากยาวลงมาลึกประมาณสัก 1 เซนนะคะ ถึง 1 เซนครึ่ง ครั้งที่2นี่แนทวางกรีดตามผิวโดนะคะ อยากให้ขึ้นเป็นหูสวยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาโดลงในหม้ออบนะคะ ระวังร้อนนะคะ จริงๆแล้วมีสลิงซิลิโคนนะคะ แต่ว่าลืมใส่ อบเสร็จก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ออกมาสวยงามเลยนะคะ ก้อนนี้ถูกใจมาก ได้ดังใจค่ะ
ขนมปังก็อบเสร็จนะคะ เพิ่งออกมาจากเตาร้อนๆเลย โอเค ก้อนนี้อบใน หม้อดัชโอเว่นนะคะ ขึ้นฟูสวยงามนะคะ อย่างที่บอกคือเราปิดเตาอบแล้วนะ เตายังร้อนอยู่แต่ว่าตะกร้ากับตัวผ้ามีความชื้นนะคะ เดี๋ยวเราเอาใส่ไว้ข้างในก็เปิดฝาทิ้งไว้นะคะ ไล่ความชื้น จะได้ไม่ขึ้นรา
ฝากกดติดตาม YouTube Taste and Trek สาขา Nat in Aus ด้วยนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวค่ะ